มาแล้วครับ สวัสดีครับ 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 บอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆมาแล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอยได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันได้ นะครับเพิ่งกลับมาจากสนามพระเครื่องครับงานประกวดนะครับนายร้อยตำรวจสามพรานนครปฐมนะครับ ก็พอได้ติดไม้ติดมือมานิดหน่อยครับพี่สวยๆก็พอได้นะครับพี่ๆราคาย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อเฮงมาด้วยครับเป็นพระดีที่น่าเก็บอนาคตไกลแน่นอนครับหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมก็เรียกว่าเหรียญใบสาเกนะครับนี่คือเหรียญนี้นะ ครับพร้อมกล่องนะครับหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ นี่ นะครับน่าเก็บพี่สายเหนียวนะครับหลวงพ่อเฮง เมื่อก่อนเนี่ยนะเล่นแรกๆนะครับหลักร้อยกลางๆเดี๋ยวนี้ขยับเป็นพันกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วรุ่นท็อปนะครับ ที่บอยถือนี่เป็นรองท็อปนะครับแต่ความสวยผมบอกเลยนะพี่มหาโหดนะครับพี่ๆดูนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวขอแยกบล็อกให้ก่อนแล้วกันดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ มีเหรียญเดียวครับมือใหญ่ๆเขาอาจจะมองข้ามนะครับพี่แต่ว่ามือเล็กๆอย่างเรามองข้ามไม่ได้พี่เป็นพระดีที่น่าเก็บอนาคตไกล นะครับพี่ๆดูตรงคำว่า36ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็น36ธรรมดาแบบนี้เขาเรียกรองท็อปถ้าเกิดพศเต็มจะเป็น27มีนา2536นะครับจะมีคำว่า25ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะ นี่ครับ โอ้โหนะครับตรงหน้าคำว่า36จะมี25ด้วยนะครับ เห็นไหม นะครับ ลองท็อปครับพี่แต่ความสวยไม่ธรรมดาเลยครับ ได้มาเหรียญเดียวครับผม นะครับ เจ้าของเขาเปิด700ต่อไม่ลงด้วย นะครับเขาก็ไม่ได้ง้อเรานะพี่บางทีพระสวยอ่ะ นะครับคุณไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้ออ่ะนะครับพี่ๆไหม นะครับในเมื่อเราเจอแล้วเราจะเดินผ่านได้ยังไงครับพี่ใช่ไหมครับพี่ๆนี่พระเลือกเราอ่ะพี่นะครับดูความสวย นะครับดูความสวยดูรูเจาะธรรมชาตินะครับยันเต็มมากนะพี่ๆ โอ้โห หมดคำจะพูดเลยขนาดนี้สวยมากครับพี่วาย เรามาดูใบหน้าหลวงพ่อเฮงหน่อยนะครับใบหน้าท่านนะครับจมูกดีมากครับพี่ดูจมูกนะครับจมูกเต็มมากครับพี่ นะครับ นี่ครับพี่ดีมากครับหลวงพ่อเฮงนะครับ นะครับไม่ต้องลงกล้องเลยอะพี่ ความสวยมหาโหดเลยครับพี่นะครับ นะครับผมเปิดไว้950 บาทแล้วกันพี่ นี่ครับ950 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ถ่ายวิดีโอไปด้วยเด้อก่อนแกะพัสดุนะครับนี่ฮะ950 บาท ถ้าเป็นท็อปประมาณพันกลางครับผม ประมาณพันกลาง นะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปประมาณพันกลางนะครับอันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับพันบวกลบ นะครับ บางคนมือดีๆหน่อยเขาขายพันกว่าได้นะครับ นะครับถ้าเป็นมือเซียนดีๆเก่งๆหน่อยเขาขายพันกว่าได้นะแต่ผมก็เป็นมือเล็กๆนะครับก็แค่นั้นแหละนะครับกำไรสัก100-200พอนะครับ พี่ท่านใดเอาก็เรียนเชิญครับผม950 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อ่ะรายการต่อไป ขอไล่เหรียญหลวงปู่สุดก่อนแล้วกันนะครับเป็นบัวใหญ่นะครับบัวใหญ่ สวยๆนะครับ ฟอร์มนี้นะครับผมสวยมากจมูกดีนะครับพี่ๆเห็นไหม นะครับจมูกดีมาก นะ นะครับจมูกเต็มนะครับพี่ๆเห็นไหมจมูกดีมากครับพี่ สวยมากองค์นี้นะครับดูมือนะครับ เส้นกระแสเห็นไหมครับผมเส้นเชื่อมระหว่างหางเสือไปหาหัวเข่าหลวงปู่เห็นไหมครับ เส้นใต้เข่าติดคมชัดเห็นไหมครับ ใต้สังกติแล้วก็ใต้มือตรงนี้ติดคมชัดเห็นไหมครับ นะครับ มือเรียงนิ้วสวยงาม ลายเสือเห็นไหมครับคม โอ้โห นี่ครับคมๆในสังกติ แล้วจมูกดีมากครับพี่ จำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆนะครับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษานะครับ เก๊ไม่เหมือนนะครับพี่เก๊ไม่เหมือนนะ ครับดูฟอนต์จำใบหน้าหลวงปู่ให้ดีๆนะครับ นะเขาจะอ้วนๆนะครับถ้าเป็นเก๊ปีกจมูกใหญ่ๆนะครับ จมูกดีมากครับพี่ตรงนี้ ผมเอา 2,350 บาทครับพี่ 2,350 บาทครับพี่ นะครับทุน 2,150 บาทนะครับ 2,200 2,300 น้องขอ250 บาทแล้วกันพี่พร้อมส่ง นะครับค่าส่ง50กำไร200นะครับ ให้น้องเถอะ นะครับ ขับรถไปจากบ้านไป2 ชั่วโมงอะพี่รถติดมาก นะครับ 2,350 ครับบัวใหญ่ นะครับยันตะกร้อคมๆนะครับนี่รูใต้รูเจาะนี้จะดูง่ายมากนะตรงนี้ นะครับเขาจะเป็นแหย่ๆนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมนะครับดูง่ายมากเป็นกึ่งๆใหญ่ๆเห็นไหมพี่ใต้รูเจาะ นะครับมาตาปิตุภูมินะครับถ้าเป็นบัวเล็กจะเป็นปิตุภูมินะ ถ้าเป็นบัวใหญ่จะเป็นมาตาปิตุภูมินะครับพี่ดูสวยมากนะ สวยมากนะครับนี่แค่นี้คือสวยแล้วนะพี่ นี่ครับดูดิตัวหนังสือ นะครับ นะครับมือดีๆหน่อยเขาเปิด 2,500 สบายพี่ ผมเคยขายสวยๆจมูกดีๆกว่านี้ 2,800 อะนะครับผมขายมาแล้วนะพี่ นะครับ องค์นั้นอาจจะทุนมาสูงนิดนึง นะครับองค์นี้ก็ทุนต่ำหน่อยนะครับเราไปซื้อถึงที่เนาะเราไปซื้อถึงสนาม นะครับของแบบนี้ก็ เราก็ต้องดูเองนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับพี่ผมรับประกันให้นะครับ จมูกดีนะครับใครนะครับมีกำลังนะครับช้อนเก็บได้เลยนะพี่ นะครับองค์นี้ผมแนะนำว่าสวยจริงๆนะครับ ให้ดูจมูกอีกทีนึง นี่ครับ เส้นคมนะครับพี่ดูเส้นตรงนี้ ให้ดูเส้นตรงนี้เห็นไหมครับ ติดคมเลยฮะถ้าพระใช้มาเนี่ย ตรงนี้ไม่ติดแล้วนะตรงนี้คมกริบเลยเห็นไหม เส้นใต้เข่าเส้นเชื่อมระหว่างหางไปหาหัวเข่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ กระแสระหว่างมือซ้ายหลวงปู่กับดอกบัวเห็นไหม นะครับติดคมชัดเลยอะนะครับ 2,350 บาทนะครับสวยๆนะครับรับประกันให้นะครับมีใบรับประกันให้ เหมือนเดิมเพิ่งกลับมาถึงบ้านครับพี่ๆพปรก็ไม่ธรรมดานะครับพปร ทุน 1,700 นะครับพี่ๆนะครับ บอกทุนก่อนเลยแล้วกัน นะครับ จริงๆเขามีกอขีดด้วยนะกอขีดกอขีดเป็นบล็อกท็อปนะครับแต่เปิด 3,100 ต่อไม่ลงถ้าต่อ 2,500 ผมจะเอาอยู่นะ แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ครับพี่บล็อกกอขีดยังไงเขาสตาร์ท 2,800 อยู่แล้ว 28 29 3,000 3,100 องค์เมื่อเช้าคุณลุงมหาโหดเลยอ่ะ 3,100 ก็ต้อง ผ่านก่อนเพราะว่า จริงๆราคานั้นอยู่แล้วนะแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีงบแบบเรียกว่า เช่านะครับบางทีเราเช่ามาเราอาจจะเก็บไว้นานเนื่องจากว่าถ้าเราจะมาแบ่งต่อให้กับ FC เนี่ยนะครับพี่ๆอาจจะเขาเรียกว่าราคาอาจจะสูงไปนิดนึงบางท่านอาจจะไม่รู้จักอุ้ยทำไมเปิดแพงจังตั้ง 3,000 กว่าบาทเป็นบล็อกกอขีดคอขีดครับพี่เป็นบล็อกนิยมของพปรนะครับอันนี้บล็อกธรรมดากอไม่ขีดนะครับตอตรงนี้ไม่ขีดนะเห็นไหมกอตรงนี้ไม่ขีดนะครับ พี่เห็นความสวยไหมจมูกดีมากนะครับ ผมพี่ๆรู้สไตล์ผมใช่ไหมเวลาผมเก็บพระผมเก็บแต่พระสวยนะครับแล้วก็ผมแบ่งแต่ละองค์ให้กับพี่ๆ FC นี่คือแบบ ผมใช้คำว่าประทับใจเลย นะครับพี่ๆดูจมูกนะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดู นะครับจมูกดีมากครับพี่ เม็ดตาคมนะครับดูครับพี่ นะครับนี่มีลุ้งตรงนี้ด้วยนะครับตรงใต้รูเจาะ นะครับพปลนะครับเบสิกนะครับเหรียญเป็นแอ่งกระทะนะครับ ให้ดูฝั่งนี้หน่อยครับโอ้โหพี่ดูลุ้ง ดูลุ้งตรงชื่อหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างศีรษะนะครับ ตรงนี้ลุ้งเห็นไหม นะครับขยับมาด้านล่างพี่ เราต้องเห็นทุกซอกครับพี่ เล็บมือติดคมชัดนะครับพี่เห็นไหม ลุ้งครับพี่ เล็บมือ จีวรนะครับนี่ครับ คมกริบเลยครับพี่ นะครับ วัดพับ 2,500 ครับพี่2,050อันที่ผมลงกล้องอยู่นี่คือพปรครับพี่ปี23นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับปี23นะครับ นี่นะครับสวยๆ นะครับนี่ครับพี่โอ้โหไม่ธรรมดานะพี่เหรียญนี้สวยมากพี่ดูช่วงนี้นะ คือแบบ ถือว่าผมประทับใจมากวันนี้ไปสนามพระแล้วผมได้แบบ สวยจบจริงๆอะพี่ดู จมูกแบบดีมากอะ ขนาดผมไปสายนะพี่ ผมก็เช่าจากพี่ชายนั่นแหละครับจากเพื่อนๆผมนี่แหละในกลุ่มนั่นแหละครับ ในกลุ่มสายตรงพ่อเกษมพ่อสุดอะไรเงี้ยครับพี่ก็เราก็จะได้ราคาที่อาจจะไม่ได้สูงเวอร์วังอลัง เวอร์วังมากนะครับพี่ๆนะครับอาจจะได้แบบ ราคา ย่อมเยานิดนึงนะครับพี่เนื่องจากว่าเราก็เป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยก็จะมีช่องว่างกำไรสัก 200-300 นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บอยได้นะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสือ หมอบนะครับเพิ่งได้มาวันนี้ ไม่ธรรมดาอีกแล้วความสวยนะครับพี่ๆขาโต๊ะผมตั้งไม่อยู่อะไฟมันจะล้ม อ่ะเรามาดูเสือหมอบกันพี่ๆจ๋า สวยนะองค์นี้จมูกดีมาก จมูกดีมากครับพี่ เดี๋ยวนะน้องขอไอ้ที่วางพระแป๊บหนึ่ง กล่องเก่าน้องหายไปไหนไม่รู้ เอากล่องใหม่มาใส่ <laughs> บางทีส่องพระให้พี่ๆดูมันไม่ค่อยชัดนะครับก็ พยายามที่จะ ให้ชัดที่สุดนะครับ กล่องที่น้องเคยส่องไปไหนไม่รู้ อ่ะนี่มาได้ละ จมูกดีมากครับพี่ ให้ดูตัวมะอะอุก่อนมะอะอุนะครับนี่ครับตรงนี้มะอะอุ ติดคมชัดนะครับนี่นะครับ นะครับพญานาคตาไม่บอดนะ นี่ครับ มีลุ้งแดงๆนะครับแซมๆนะครับเอาดูฝั่งนี้นะครับพญานาคตาไม่บอดนะครับ เห็นไหมครับผิวเดิมนะครับสวยมากนะตรงนี้ นะครับเป็นบล็อกธรรมดาก็จริงครับพี่แต่ว่า นะครับ ราคาเนี่ยนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง บล็อกธรรมดากับบล็อกวงเดือนนะครับเขาจะสนนราคาเท่ากันนะครับ สตาร์ตั้งแต่ 1,500 บาทถึง 3,500 บาท 1,500 บาทถึง 3,500 บาท นะครับเหนืออื่นสิ่งใดวัดกันที่ความสวยนะครับ วงเดือนไม่สวยก็อาจจะแพ้ธรรมดานะครับ ถ้าธรรมดาสวยนะครับราคาอาจจะมากกว่าวงเดือนหรืออาจจะเท่ากันนะครับ นี่ครับ อาสนะคมๆเห็นไหมครับพี่ๆนี่ครับ ก็ยังถือว่ามีลุ้งข้างๆนิดนึงนะครับนี่ นะครับผมชอบตรงไหนรู้ไหมผมชอบความเดิมผมชอบตรงจมูก นะครับจมูกดี ส่วนที่2มะอะอุคมชัด นี่ครับพี่ดูมะซ้ายมืออะนะครับไม่ลานเลยอะ อุ เห็นไหมครับที่ผมชอบ แล้วผมชอบความเดิมนะครับ ขอบผิวเป็นแดงๆเป็นลุงๆคือเราได้ความเดิมอะครับเราซื้อพระเราได้ความเดิม นะครับพญานาคเห็นไหมครับคมนะครับมีลุง ข้างแขนหลวงปู่มีลุงเห็นไหมครับ ได้ความเดิมเห็นไหมครับพี่มีลุงแซมๆครับฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ จมูกดีนะครับพี่ๆครับ เราได้ความเดิมพี่บางทีเราไม่ได้เอาแบบ เขาเรียกว่าจ๋าจนเกินไปนะเราได้ความเดิมนะครับ ดูด้านหลัง ก็ยังพอมีลุงนะครับมีลุง นะครับยันตะก้อนะครับคมเห็นไหมครับนี่คือความเดิม นี่ครับตามซอกมีลุงแซมๆเห็นไหมครับกระแสเห็นไหมครับ เห็นไหมครับกระแสนี่ครับข้างหลังมีลุงเห็นไหม นะครับกระแส เส้นสายลายยันคมชัดนะครับเห็นไหม นี่ครับเราต้องให้เห็นทุกอนุภูมิเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับด้านหลังกระแสคมชัดเห็นไหม นะครับนี่นะครับความเดิมพี่ เราชัดไม่พอครับพี่มีลุงด้วยเห็นไหม นะครับ เสือน้อยเสือหมอบปี19ครับพี่ไม่เสือน้อยเสือหมอบนะครับ นี่ครับดูด้านบนมีลุงเห็นไหมครับพี่ นี่ นะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าตรงนี้เขาจะไม่ตรงนะเห็นไหม นี่ครับอุ้ย ตรงนี้เขาจะไม่ตรงเห็นไหม นี่ครับเห็นไหม อาจจะเป็นหักมุมเห็นไหมครับพี่ นี่ครับเห็นไหม นะครับดูง่ายๆเลยนะครับ นะครับตรงนี้มีลุ้งด้วยนะเห็นไหมครับพี่ตรงนี้มีลุ้ง นะครับตรงนี้ติดลุ้งเห็นไหมข้างๆแดงๆเห็นไหมครับ นะครับนี่เราได้ความเดิมไงครับพี่เห็นไหม นี่ครับยันเด้งๆ นะครับสวยๆนะครับมาเรามาดูขอบตัด เดี๋ยวบอยลงขอบตัดให้ดู ขออนุญาตจับนะครับ ตัดต้องเป็นตัดฉีกนะครับอย่างที่บอยเคยบอกนะครับว่าพระพศ1กว่า2กว่าเห็นไหมครับตัดฉีกเห็นไหม นะครับพี่ๆพลิกมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับตัดพระต้องเป็นตัดฉีกเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยดูง่ายครับข้างๆมีลุ้งด้วยนะพี่ เห็นไหม ประทับใจผมได้ความเดิมอะพี่พระเดิมมาก เห็นไหมตัดฉีกเห็นไหมครับ แล้วขอบตัดติดลุ้งด้วยเห็นไหมพี่ นะครับสวยองค์นี้สวยจริงๆผมชอบความเดิมพี่ธรรมชาติมากอะคือแบบ พูดยังไงดีอะพี่ วิธีการมองแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะผมอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง นะครับ มาวัดพับ 2,550 อันนี้ 2,300 พี่เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ 2,450 คูณ 2,250 2,300 2,450 แล้วกันพี่ 2,450 แล้วกันครับพี่นะครับ จริงๆอย่าเปิดเกินนะเอา 2,450 พอกำไรสัก200นะครับ นี่ครับผม หลวงพ่อเสมปี17ครับออกวัดพระพาจังหวัดนนท์นะครับเหมือนกันเหรียญมันพบรเลยข้างๆตรงนี้เขาจะเป็นแอ่งกระทะ นะครับรูเจาะอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับสำหรับวัดพับนี่ครับรูเจาะเขาจะเป็นวงเดือนเห็นไหมครับนี่ นะครับ จมูกดีนะครับพี่จมูกดีมากนะครับดู ครับวัดพับสวยๆ จมูกดีมากครับมีวงเดือนติดนะครับ โค้ดพระอาทิตย์นะครับ ผิวทองแดงโค้ดจะอยู่จุดนี้นะครับพี่ๆทองแดงจะอยู่จุดนี้นะครับ นะครับจะอยู่จุดนี้เลยนะครับโค้ด นะครับ นี่ครับ นี่ครับติดวงเดือนด้านบนคำว่าเขมโกนะครับโค้ด นะครับคมๆเส้นแข้งเล็บมือติดคมชัดนะครับ ดูครับพี่เส้นในร่องแขนนะครับในซอกแขนติดเห็นไหมครับ แบตผมก็จะหมดแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้แบตเลย นะครับมาผมก็มาทำคลิปเลย นี่ครับเห็นไหมครับ สวยๆเนี่ยเส้นในร่องแขนติดเห็นไหมครับ จมูกดีอะครับพี่ สุดยอดมาก บางคนอาจจะบอกโอ้คืออวยพระแท้ไหม ปี17นะจ๊ะนี่นะครับพี่ๆดู นะครับสวยไหม นะครับเต็มฟอร์มมากครับพี่ 2,550 ครับพี่น่าเก็บนะครับพบเจอน้อยกว่าพปรนะครับ พบเจอน้อยกว่าพปรนะครับพี่ ออกวัดพับครับนี่ครับพี่วัดพระพานะครับนี่ นะครับพบเจอน้อยกว่านะครับหายากกว่าพปร นะครับ เนินสนามพปรเยอะเลยครับพี่แต่วัดพับน้อยนะครับวัดพับนะครับเจอ เขาเรียกว่า ค่านิยมอาจจะมากกว่าพปรนิดหน่อยนะครับพี่ๆนะครับบัวเล็กนะครับเป็นบล็อกนวะขอบสตางค์นะครับพี่ๆบัวเล็ก ก็เปิดไว้1,750ครับพี่จมูกดีดำดุนะครับนี่นะครับจมูกดีนะมีไฟไหลด้วยไหม นะครับตามตัวหนังสือจมูกดีมากครับพี่ นะครับตามซอกนี้มีไฟลุงเห็นไหมครับพี่นี่ โค้ดสอเต็มเห็นไหมครับจมูกมือดี นะครับนี่โค้ดเต็มมากนะครับ โค้ดสอเต็มสอเลยนะครับเห็นไหม อย่างนี้โค้ดเต็มเลยนะครับพี่หางไม่สั้นนะครับ มือเห็นไหมครับตามซอก มีไฟ นะครับไฟไหลตามตัวหนังสือเห็นไหมครับนี่สวยๆนะครับเป็นบล็อกนวะขอบสตางค์ ดูด้านหลัง นี่ครับพี่สวยเต็มฟอร์มพี่ ไม่ต้องห่วงครับพี่สวยเห็นไหมครับพี่ ลุง ปิตุภูมินะครับถ้าเป็นบัวเล็กอันนี้เป็นบล็อกนวะขอบสตางค์นะครับ บล็อกนวะขอบสตางค์คอเขาจนจะใหญ่ นะครับสวยมากพี่ลุงจ๋า นะครับเหมือนเดิมนะครับ กติกาเราพระแท้สากลดูที่ไหนก็แท้ นะครับขอบสตางค์นะครับเราดูตรงนี้ได้เลยครับพลิกมาดูตรงนี้ได้เลยนี่ ขอบจะเป็นเหมือนเหรียญบาทเป็นบ้างๆเห็นไหมครับนี่ นะครับจบไปอีกรายการหนึ่ง1,750เสือกระโจน เสือกระโจน 1,650ครับพี่1,650 บาท นะครับสวยจมูกดีนะครับพี่นี่ดู นะครับสวยครับนี่ครับพี่ลุง เห็นไหมครับ สวยมากเสือกระโจนนี่คือประทับใจมากพี่ นี่ครับมีประหลอดมีลุงคือแบบ ประทับใจอะ จมูกดีมากพี่ดูครับจมูกดีมาก นะครับเส้นในร่องน้ำติดนะครับ นะครับสวยองค์นี้ 1,650 บาทนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับผมจะไปชาร์จแบตด้วยแบตหมดนะครับสนใจรายการไหนแนะนำได้นะหลวงพ่อเฮง หลวงพ่อเฮง950 บาทครับพร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องนะครับเขาเรียกว่าเหรียญใบสาเกนะครับพี่ๆเหรียญใบสาเก นะครับ นี่พร้อมกล่องสวยๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณพี่ทุกท่านครับขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์สวัสดีครับ